นี่จุ๊บนี่ นี่โดน
อ่านเกม อ่านเกมอย่างนี้
โดนเลย
ใหญ่เยอะ โดนโดนพี่ ใหญ่เลย เล่นเล่นนะพี่ อันนี้ตัวเมีย มาครับผมสวัสดีครับเจอผมอีกแล้วนะครับผมเจด OverRoad นะครับก็ตอนนี้นะ สังเกตหมายนะครับ อยู่ในป่าอเมซอนนะครับผมตอนนี้นะตอนนี้ก็ลงหมายเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้อยู่ที่เขื่อนลำปาวนะครับมากับไต ทีมนะครับคนที่แจวเรืออยู่ข้างหลังเรานี่เองนะครับเราจะมาหยอกปลาชะโดนะครับหลักๆวันนี้ก็คือจะ ตีเป็นชะโดนะครับแล้วก็ช่อนนะถ้าเจอหมายนะครับเราลงกันสองวันนะก็ วันนี้เป็นครึ่งวันช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะกะว่าวันนี้ก็มาเช็คหมายเบื้องต้นไปก่อนนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ อากาศ มีฝนครับฝนมานะช่วงที่ผมลงนะแล้วก็มันมีลมก็เลยเดี๋ยวหามุมหลบป่าก่อนนะครับยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมนะครับว่าจะมีผลงานให้ทุกคนได้รับชมนะไหมนะครับก็ลุยกันเลยป่ะ let's go สภาพหมายเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นช่องป่านะครับป่ายูคานะครับ ไม่ปลาไม่ปลาก็แตนแน่นอนนะครับผม หมายนี้ <laughs> ไต่จะพาเรามาเล่นน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมให้ดัน ดันช่วยไหม ตอนนี้เราก็กำลังจะ เข้าเฮ้ยต้องได้ไต่ใช่ แต่โลกมาก เออตอนนี้ไต่ไต่กำลังจะเข้า <laughs> พาเข้าไม้ ลับนะครับช่องลับช่องแคบ ได้ครับ นะครับช่วยกันครับ <laughs> ลอยชน <laughs> ลอยชน ปลาป้ากับมี่บอไปเที่ยว
นี่ครับ เอาเบิ่ง
เฮ้ย ลองตีปลาป่าดูนะ ใช่พี่ทีมเป็นซอง ซองละกี่ตัวไม่รู้ สั่งมาแกส่งมาเป็นแพ็คใหญ่เลย โอ้ข้างใน แต่มีอะพี่ทีมผมว่าเจอแน่นอน โอ้ป่าแวงแล่นออก ปลาปลาช่อนวิ่งออก ช่อนอยู่ตื่นวิ่งออกเมื่อกี้นี่
เงียบแท้
หมายถึงลมหรือปลาพี่ <laughs> ปลามันบ่ โอ้ถ้าเจอนี่เนียนๆเลยนะนี่ ขอให้เจอนะปู่ น่าจะลมเมื่อกี้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันก็ออกมา โอ้ ใช่เห็นแล้วพี่ อืมใช่ เดี๋ยวแป๊บนึง ไปละ อู้ไปเร็วเถอะวะ แต่ว่าแม่จะอยู่ไก่ด้วยนี่หันโยงสิ โดน โดนดิพี่ โดนเลย ใหญ่เยอะ โดนเลย ใหญ่เยอะ อู้ ใหญ่อยู่พี่ เดี๋ยว ออกมา ทะลุ พี่ทีมสวิงหน่อยปลาปลาพี่ พี่ทีม อู้ปลาปลา โอ้ย มาเน้นเน้น
เจ้าเดิมเจ้าเก่าครับผม
โอ้โห ประเดิมสวย ว้า เอ้ยเอ้ย โอกาสแรกครับ โดนเต็มๆนะเดี๋ยวดูปลากันนะครับผม
เจอกันอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ขอให้โดน โอ้โหหนักนะ มาครับ นี่ครับผมชะโด แม่ครอกเขื่อนลำปาวนะประมาณสี่โลได้อยู่พี่ทีมสี่โลกว่าๆเลย ขอบคุณพี่ทีมนะที่พามาโดนนะครับผม ไหลๆมาแล้วก็มาเจอนะตี สองสามไม้นะครับโดนจนได้นะฝากไว้ด้วยนะครับกับ กัดเป็นเหยื่อยางชงไคเค่นไจแอนนะ ฝนก็จะมา โอเค ตัวนี้เดี๋ยวรีบปล่อยนะครับผมแต่อากาศแบบนี้ไม่น่า รอดอยู่แล้วนะครับอากาศแบบนี้ มีพี่ ทะลุเลย ขอปล่อยตรงนี้เลยนะครับฝนมานะ แข็งแรงโอ้โหเอา
ยังใหญ่ไปแล้วสวิง <laughs> สวิงปล่อย
มาแล้วนะครับแต้มแรกนะครับกับพี่ทีมนะกับเขื่อนลำปาวนะครับผม ดูฝนก็มาข้างหลังนะ เดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวน่าจะได้หยุดหลบฝนดูฝนกันก่อนนะครับถ้าฝนหยุดก็น่าจะค่อยจะได้ตีนะเพราะว่ามันมีฟ้ามาด้วยนะป่ะเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันต่อเลย ดีนะมาได้ก่อน มาครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะฝนมันจะซาซานิดนึงนะครับแต่เราต้องไปตามหาผลงานแล้วนะ ฝนก็ สภาพอากาศดูฝนมีฝนเรื่อยๆนะแต่ก็เดี๋ยวลองตามหากันต่อนะน่าจะตกแต่ตกไม่แรงนะครับเดี๋ยวเราลองลุยกันต่อนะเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงกับสี่โมงแล้วนะครับมีเวลาไม่เยอะนะครับวันนี้นะป่ะเดี๋ยวลุยกันเลยครับผม ทีมพาไปต่อ Let's go.
มา นี่ครับ เมื่อกี้เป็นกัดเป็นนี่เลยเหยื่อยาง ชงไจแอ้นไคเค่นนะ เหยื่อขาดไปแล้วเมื่อกี้ หางขาด พรุนไปแล้ว เปลี่ยนตัวใหม่ ผมจะเกี่ยวข้างๆนะครับสำหรับ ส่วนตัวผมนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า มันลุยสวะได้ดีนะ แล้วก็ องศาเบ็ดก็เปิดปกติเลยนะครับ เหมือนที่เห็นในคลิปเลย เน้นๆแน่นๆเลย โอเค พร้อมลุย
แต่ฟ้าไม่เป็นใจ <laughs> หมายก็สวย
แต่ฟ้าไม่
ฟ้าไม่เป็นใจ อืม น้ำสวยนะพี่ ป่าเยอะมาก
กัดปลาออกจากลูก
ตีไปไหนเนี่ย ตามหา ชะโดครับ ถ้าเจอครอกก็จะตีนะ ก็จะตีผ่านๆไปเลยนะ แต่ฝนมัน ไม่ค่อยเป็นใจเลยตอนนี้ อาจจะได้ไปตีช่อนนะเนี่ย เดี๋ยวพา เห็นครอกนะครับ หวังว่าคงยังไม่ตื่นเรือ นี่นี่อยู่ที่เดิมพี่ เอาเลยไหม เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงให้มันขึ้นอีกก่อน ชิดเลยพี่ เดี๋ยว ชิดนู่นเลย เดี๋ยวรอมันขึ้นนะ เฮ้ย ฝนก็จะตก พี่ทีมว่าอยู่ใต้ไหม ใต้น้ำวะหยอดลงไป ใช่ ลองหยอดเลยดีกว่า spinnerbait ดูเลยนะครับ เดี๋ยวลองใต้น้ำดูนะครับผม ผิวน้ำไม่มีอาการเลยนะ แม่น่าจะอยู่ ลึกนะ ลึกนะ ไปเลย
ห้าหนี
แม่แม่น่าจะอยู่ลึกครับลืมกดกล้องหน้านะครับเมื่อกี้นะอันนี้ปลาป่านะตีครอกอยู่ดีๆนะปลาป่ามาจากไหนไม่รู้นะครับ ดูดไปเลยนะครับผม ส่งให้นิดหนึ่งแล้วสับเน้นๆเลยนะเป็นปลาขึ้นมานึกว่าปลาคอกไม่ใช่นะ เป็นปลาป่านะตัวนี้กัดเป็น spinnerbait kingfrog นะครับผม สุดยอดอ้วนๆนะพี่ทีมขอบคุณพี่ทีมนะครับที่พามาโดนนะ ไปตามหากันต่อถ่ายรูปครับ โอ้ สุดยอด ไป ลุยกันต่อครับผมท่ามกลางสายฝนนะยังดีที่เราได้ไปสองแต้มแล้วนะครับผมพอที่จะสบายใจหน่อยนะเดี๋ยวเราไปดูหมายปลาช่อนนะครับผมก่อนที่จะค่ำนะน่าจะพอได้ลุ้นอยู่เพราะว่า อันนี้ฝนมันลงเม็ดนะครับผมมองไม่เห็นคลองแล้วก็ปลาป่าก็น่าจะยากแล้วเดี๋ยวไปลองลุ้นช่อนกันดีก่อนดีกว่านะครับก่อนจะค่ำนะไป let's go ฝนตกฝนตก เออ ปกติก็ไม่ตกนะฝนพอเรามา ตกปลาแค่นั้นแหละมันก็จะมักจะมีเหตุการณ์แบบนี้ตลอดนะไม่รู้เป็นยังไงนะสำหรับผมนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะ ไม่ฝนก็ลม ไม่ลมก็หนาวอยู่แบบนี้นะเออยากเหลือเกินกว่าจะได้แต่ละทริปนะครับผมไปลุยกัน ป่าโยคา สองข้างฟัง
สั่งถังใส่ ถังใส่ผักบุ้ง สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีนานาทุกคนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับไตทีมเหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่เขื่อนลำปาวนะ เดี๋ยวเราจะมาลุยกันนะครับสำหรับวันนี้นะอีกหนึ่งวันนะครับผมที่เขื่อนลำปาวนะครับ เป็นเช้าของ วันที่สองนะ เมื่อวานเราลงครึ่งวันบ่ายนะครับ ก็ได้ไปสองแต้มนะ เวลาน้อยแล้วก็ กว่าจะลงก็เกือบบ่ายสองบ่ายสองแล้วนะครับผมแล้วก็มาเจอฝนกับลมด้วยทำให้ ยากนะครับ เมื่อวานยากแต่ก็ได้มาสองแต้มนะครับถือว่าโอเคนะเดี๋ยวยังไงวันนี้เรามาตามหากันอีกหนึ่งวันนะครับผมไป เดี๋ยวขนของลงเรือแล้วก็ไปโซโล่กันเลยครับกับพี่ทีม ลองดู โอ้ช่องนี้เลยนี่ไง ใกล้ๆเลย มาทีเดียว โดนโดนพี่ ใหญ่เลย ใหญ่เลย โดนโดนนี่พี่ ใหญ่เลย พี่ อือหือ โอ้ ตามมาเอา แป๊บนึงพี่ อือหือ เอาไป โอ้โห เรียง เดี๋ยวเดี๋ยว ป่าพี่ ออกไปก่อนออกไปก่อน ยังไม่ยอม โอ้ทะลุเหมือนเดิม โอ้
อู้ ส่งงาน
สุดยอด งานตอนบ่าย
โอกาส
<laughs> ตอนบ่ายตอนบ่ายไม้แรกไม้เดียว
ไม้เดียวเลยครับ
ไม้เดียวครับ
กัดไปด้วย โอ้ห้าโลมีอยู่นะตัวนี้ เกือบห้าโลห้าโลมีแน่นอนว่า ขอบคุณพี่ทีมนะที่พามาดูนะครับชะโด
เพิ่งมาจอดเรือ
คลอกนะครับเพิ่งมาจอดเรือเลยนะตีไม้แรกนะครับไม้เดียวเลย รู้เรื่องนะครับกัดเป็นเหยื่อยางชงไคเค่นไจแอนนะตัวนี้ กึบๆเลย สุดยอดอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวปล่อยนะครับผม ฟ้า เออ อย่า หนัก โอเค
กาแฟวันนี้
โห ดีดเลย ไกลไปจังไหน จีบแมนถ้ามันล่มขยับนิดนึงเดี๋ยวพี่ ว่ากลัวมันระแวง นิดนึง จิบจิบสวยเลย ยังไม่เห็นพี่ มาแล้ว เหมือนดันลึกอะ รอเลย
ออกมาช่วงว่าง
โดนพี่ มาแล้ว ใหญ่อันนี้ใหญ่ นี่เมีย นี่ใหญ่ เล่นเล่นเลยพี่ เล่นเล่นเลยพี่ อันนี้ใหญ่ อันนี้ตัวเมีย พี่พี่ ป้าป้ามา ระวังขาดอู้ เก็บสองครับ มาอือ อู้พี่ทิม ส่งงาน เก็บสอง ว้า อู้ นี่ตัวเมีย อู้ ข้ามไก่เดี๋ยวเดี๋ยว ตะคิว มาดูปลากันครับผม ดูตัวนี้อืม ว้า ใหญ่มาก ดู โอ้มีมีหกเจ็ดโลแน่นอนหกโลแน่นอน อย่างต่ำนะตีต่ำๆนะครับผม แต้มที่สองนะครับของ วันนะครับผม ช่วงเช้าไปลุยช่อนในช่วงบ่ายมาต่องานชะโดนะโอเคใส่ตึงๆนะเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ปล่อยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับผลงานของเหยื่อชงใจแอนไคเค้นนะกับงานชะโดแม่ครอกนะดู ใหญ่ๆล้นกล้องเลย อ๋อ ถึงแล้วครับลำปาวขอบคุณพี่ทีมที่พามาดูนะ ใหญ่มากอ่ะถ่ายรูป เราปล่อยนะครับผม เอาไหมคลิปไหม จะปล่อยนะ แข็งแรงนะ โอ้โห ออกไปเองนะ ไปแล้วแข็งแรง ตึงมันๆนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปมันๆได้เลยนะ ชะโดเขื่อนลำปาวนะ ตัวที่สองของบ่ายนะครับผมลงไม่นานนะกับพี่ทีมนะขอบคุณพี่ทีมมากเดี๋ยวรอชมคลิปมันๆได้เลย โอ้หนักสุดยอดไป ปิดคลิปกลับดีกว่า มานี่เลยครับเมื่อกี้ กัดเป็นเหยื่อยางนี่เลยชง ใจแอนไข่เค้นนะ ทำผลงานได้สุดยอดมาก เกี่ยวข้างเหมือนเดิมนะไม่มีผลนะครับผม นี่เลย อืม ตุ้ม เสียงไงพี่ เสียงที่ยังป่าโดป่าป้านี่ เอา รอขึ้นใหม่